ดีครับตัวนี้คือ ดำหมึก ยี่ห้อ PANTUM นะครับที่รุ่น TL410 ตัวนี้จำกัดการพิมพ์ที่ 1,500 แผ่นแต่ถ้า 10H 3,000 แผ่น แต่ถ้า 10X นี่ 6,000 แผ่นนะครับ ตัวนี้จริงๆมันไม่ได้กำหนดมันกำหนดอยู่ที่ตัว ชิปตัวนี้นะครับ ชิปตัวนี้จะเป็นการนับของมัน จริงๆแล้วหมึกมันก็ยังพอเหลือนะครับแต่ชิปนี้มันจะบอกว่าหมึกหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับจะใส่เข้าไปในเครื่อง นี่ครับใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะ ดูว่ามันจะขึ้นว่า เห็นไหมครับโทนเนอร์หมดอายุ ที่ 3,000 เอ้ยไม่ใช่ error 3001โทนเนอร์หมดอายุ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนชิปดูนะครับ ตอนนี้ซื้อชิปมานะ จาก แอป แล้วก็เอาตัวนี้ออก เปลี่ยนตัวนี้มาใส่ ตัวนี้จะเป็น 410X นะครับที่ว่า 6,000 แผ่น ตัวนี้ใส่ชิปเข้าไปแทนที่เดิม มือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอเคเข้าไปแล้วเรียบร้อย เราเข้าไปในเครื่องทีนี้ 410 ธรรมดานะใส่ เมื่อกี้ใส่ผิดด้านโอเคลงล็อก เข้าไปนะครับ ดู เนี่ยครับขึ้นมาแล้ว เช็คดูหมึก โทนเนอร์ โอเค เห็นไหมครับ โทนเนอร์ 100% จริงๆไงทั้งที่มันบอกว่าหมึกหมดแล้ว พอเราเปลี่ยนชิปมันจะขึ้นมาเป็น 100% สามารถพิมพ์ได้นะ สามารถ Copy ได้ ก็ทำไมเขาต้องเปลี่ยนชิป เพราะว่าเขาไม่อยากซื้อตลับหมึกใหม่ แล้วเราก็ซื้อผงหมึกมาเติม ในตัว โทนเนอร์มันนะ ซื้อหมึกมาเติม แล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้นับหมึก มันนับจำนวนครั้ง จากชิปที่ อยู่ติดกับตัวโทนเนอร์ แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องซื้อแพงๆ ซื้อหมึกมาเติม เปลี่ยนชิปก็ใช้ได้ต่อเหมือนเดิม สวัสดีครับ